สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายไปหลายวันเนื่องจากพี่จอยป่วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดี แล้วก็ขอหยุดในเรื่องของคลิป ของเหรียญของสะสมนะคะ วันนี้พี่จอยก็เดินทางนะคะ เป็นคลิปเดินทางตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 นะคะ เดินทางเพื่อที่จะไป ล่องใต้เพื่อที่จะไป เชงเม้งนะคะ บรรพบุรุษไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่จังหวัดยะลานะคะอำเภอเบตงพี่จอยก็ ขอแวะเที่ยวก่อนนะคะ วันนี้เราเดินทางมาวันที่ 29 ก็ ออกจากจังหวัดพิจิตรมาตี 3เลยนะคะตี 3มาถึง จุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดสตูลนะคะ มาถึงสตูลก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ ประมาณนั้น ไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้แต่ว่าก็ยังไม่มืดค่ำมาถึงสตูลคือเราก็บุ๊กที่พักไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็มาถึงสตูลแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็คือตัวเมืองสตูลนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหาที่พักของเราที่บุ๊กไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋า หลังจากนั้นนะคะเรา ก็จะเดินทางต่อไปที่ ลังกาวีนะคะ และข้ามไปฝั่งมาเลเซียนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ นอนพักที่นี่คืนหนึ่งนะคะ มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่เราบุ๊กไว้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากนั้นตอนเช้าประมาณ 7 โมงกว่านะคะ เราก็เข้าไปที่ท่าเทียบเรือนะคะท่าเทียบเรือตำมะลังนะคะ อยู่เป็นท่าเทียบเรือตำมะลังที่จังหวัดสตูลนะคะ ก็หลัง จากที่พักไปก็ประมาณ10 กว่าโลนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปแลกเงินตรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ที่ เกาะลังกาวี เสร็จแล้วก็ซื้อตั๋ว เรือนะคะ ก็เตรียมที่จะ ขึ้นเรือไปที่เกาะลังกาวีกัน จะประมาณนี้นะคะ ก็นั่งเรือก็ประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะคะ ก็จะถึงเกาะลังกาวีนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่จอยมาเกาะลังกาวีนะคะ แต่ว่า ฝั่งมาเลเซียถ้าเป็นฝั่ง ถ้าเป็น ปีนังอะไรพวกนี้ก็จะไปนะคะเพราะว่าเป็นด่าน เบตงนะคะ ด่านนู้นจะไปด่านทางนี้ด่านจังหวัดสตูลไปอลังกาวีทางนี้ยังไม่เคยไปนะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะมาถึง เกาะลังกาวีเรียบร้อยนะคะหลังจากที่เหนื่อยๆกับ การนั่งเรือนะคะตอนนี้ลงเรือแล้วก็ให้ชมบรรยากาศของเกาะลังกาวีกัน แบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้น เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเห็นเขาว่า เกาะลังกาวีสวยมากนะคะก็ สวยจริงๆนะคะก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะจัดแจงในเรื่องของ การผ่านด่านนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ มีการเช่ารถนะคะเช่ารถ ที่ด่านเลยนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเราก็บุ๊กห้องไว้เรียบร้อย แล้วก็ ในเรื่องของรถนะคะเราก็ คุยไว้เรียบร้อยนะคะมาถึงก็ สามารถที่จะรับรถได้เลยนะคะทุกอย่าง ก็คือเราจัดการหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ด่านท่าเรือของ ลังกาวีนะคะประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ก็เราก็จะออกจากด่านแล้วก็ ไปเช่าไปหา ไปเอารถนะคะไปเอารถ นี่ค่ะรถก็ มีการ เช่าพี่จ้อยจำไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกชายเป็นคนจัดการนะคะ เช่า1 คืนนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเก็บมัดจำเราไว้100 เหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า มัดจำไว้แล้วเขาก็จะคืนให้แต่ในส่วนของรถเช่าเราก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือบรรยากาศของ ท่าเรือนะคะ ตอนนี้เราก็ ไปรับรถนะคะ รถคันนี้นะคะที่พี่จอยเช่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราได้รถแล้วเราก็จะ ขับรถไปรอบเมืองเลยนะคะชมเมืองของเมืองเป็นชมเกาะลังกาวีกันนะคะรอบเมืองเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่คือเกาะลังกาวีนะคะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราหิวข้าวนะคะ เราก็จะไปหาอะไรทานนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถเราก็ต้องเติมน้ำมันเองนะคะ ก็เติมน้ำมันไปก็อยู่ตกประมาณ300นะคะ300 บาท ไทยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ300เหรียญนะคะ300 เหรียญ ก็เติมทีเดียวเราก็ขับ ตลอดเส้นทางนะคะ ทั้งคืนนั้นทั้งคืนกลางคืนกลางวัน เราก็จะขับรอบนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะคะ ที่เราขับ ไป รอบๆเกาะนะคะ ไปหาอะไรทานกันนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เกาะลังกาวีนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ จะมีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าที่เที่ยว ตรงไหนบ้างก็ไว้ พี่จอยจะพาเพื่อนๆไปชมอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าวันนี้ก็คลิปก็อาจจะยาวเกินไป กับเพื่อนๆจะเบื่อก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีการไปนั่งกระเช้านะคะ แล้วก็ไปสวน สาธารณะนะคะ ก็ไปหลายที่นะคะ ก็ เกาะลังกาวีก็มีความสวยงามนะคะ สะอาดสะอ้านตา แล้วก็ผู้คนเป็นมิตรนะคะ ผู้คนก็น่ารักอาหารก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ มีโอกาสก็ลองไปเที่ยวดูนะคะ ไม่ได้ มีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะ ขอให้เราได้สื่อสารกับ คนที่นั่นก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนมากก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกันนะคะ ก็จะมีคนจีนนะคะ แล้วก็คุณเฮียก็ พูดจีนได้ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ยากเลยนะคะ ในการที่เราจะทานข้าวหรือว่าจะไปไหนเราก็สะดวกสบายนะคะ ใช้ GPS ช่วยนะคะ แล้วก็เป็น GPS ที่เราก็เขาก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ เราจะไปตรงไหนก็จิ้มจิ้มเขาก็จะบอกเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ไปตามที่เขาบอกนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าถือว่าคุ้มมากนะคะ ในการมาเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียนะคะเกาะฝั่งเกาะ ลังกาวีนะคะ เรามาทางสตูลนะคะ ถือว่าสุดยอดสุดคุ้มนะคะ สุขใจที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เพื่อนๆจ๋า สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ ยกความดีความชอบให้กับลูกชายนะคะ เขาก็ถือว่าโอเคนะคะขับเข้า ประเทศมาเลเซียฝั่ง ทาง ฝั่งปีนังเขาก็เคยขับมาแล้วนะคะอันนี้ก็มาฝั่งหลัง สตูลบ้างนะคะ ฝั่งเบตงก็ขับเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมคลิปที่2นะคะ พี่จอยก็จะพาไปนั่งกระเช้านะคะ ไปชมบรรยากาศต่างๆ แล้วก็พาไปทานอาหารอร่อยๆ ในตัว ในเกาะใน เมือง ลังกาวีกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรอชม คลิป ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆเมืองไปกับพี่จอยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้สวัสดีค่ะ